สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะคะ วันนี้ทำเวลามากเลย ฝนก็จะตกคลิปก็จะถ่าย
ดูกล้องกล้องดู
สำหรับพี่ๆพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กดติดตามน้องฝากด้วยนะคะ
จะตื่นเต้น
กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่ลงคลิปใหม่นะคะ คลิปจะได้แจ้งเตือนเนาะแล้วก็พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดดูคลิปแล้วสนใจอยากสั่งซื้อบอนสีนะคะ จดชื่อแล้วก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันนะ ค่าส่งเหมาจ่าย หกสิบ บาทไม่บวกเพิ่มค่ะ ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ โอนเงินไม่เป็นมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะคะ แล้วก็ add ไลน์ไม่เป็น add ไลน์ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาค่ะ จดชื่อแล้วโทรมานะคะ สั่งซื้อกับน้องทางโทรศัพท์ได้ไม่ยุ่งยากนะคะ พี่ๆฝากด้วย มาอ้วนๆมานี่ก่อน เปิดต้นนี้เลย น้องเปิดที่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือพญายมราช
สั่นมาก
อันนี้ อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อนดูขนาดก่อน น้องอยู่ในกระถาง อันนี้แปดหรือหกเพราะว่าตกลงว่าซื้ออ่า อะไรนะ อ่า ปรับไปจากที่เราส่งให้ลูกค้าสรุปว่าไม่ใช่กระถางแปดเป็นกระถางสิบ แล้วอันนี้หกหรือแปดต้นนี้
อันนี้หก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 
หกนะ อ่ะหกแต่ว่าต้นนี้กระถางหกนะคะ พี่ๆต้องไป up size ไปแยกลงกระถาง
แต่แม่พันธุ์
อ่าอย่าเพิ่งค่ะพระพิรุณค่ะ อ่า ลงกระถางสิบ สิบเดี๋ยวจะดีกว่า เพราะว่าต้นมันใหญ่นะคะ มีสองต้นในกระถางพี่ๆดู อ่ะ
เนี่ยพญายมราชเต็มฟอร์ม
นี่คือพญายมราชเต็มฟอร์มน้องแบ่ง
ดูความใหญ่
น้องแบ่งไซส์แม่พันธุ์ให้
ดูมือดิ เทียบกับมือเดินดูเห็นไหมเนี่ย
อ่ะ เนี่ย ใหญ่มาก
ยาวกว่ามืออีก
คือมันใหญ่จริงนะคะ อันนี้คือยังไปได้อีก เพราะฉะนั้นน้องถึงได้บอกว่าต้องไปย้ายลงกระถางใหญ่ๆเลย เนี่ย สูงเกินเป็นศอกอะ อาจเทียบกับหน้า
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่เอา
<laughs> โอเค คนคนสวนอยู่ชอบอยู่ข้างหลัง อ่า ตำหนิตามที่ใบตามนี้นะคะ มีตำหนิที่ใบตามนี้
เทียบมันเทียบกับหน้า
<laughs> เทียบกับหน้า หรือเทียบกับพุง มีตำหนิที่ใบนิดหน่อย ขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้ พี่ๆจะได้ไปสองต้นในกระถางแบบนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์พร้อมทำจำนวนนะคะ เนี่ยดูโคนต้นก็รู้แล้วนะคะ แน่นๆตึกๆเลยนะคะ
ดูสีก็ที่สำคัญที่สุด
อ่ากรนี้น้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาทสำหรับพญายมราชพี่ๆได้ไปสองต้นในกระถางนะคะ น้องให้ไปที่สามร้อยห้าสิบบาท
มันมามาเรื่อง มันมามาเรื่องราคานะเพราะว่ามันมีสอง่ต้น
ใช เพราะว่ามันมีสองต้นแล้วก็ได้ต้นใหญ่ๆไปเลย แบบไปเลี้ยงแป๊บเดียวคือสวยเลยอะอัพลงกระถางใหญ่แป๊บเดียวสวยเลย
อ๋อมันสวย
นะคะ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันค่ะพี่ๆวันนี้ไม้ถ้าใครชอบสไตล์ไม้ยาวๆนะ ใบยาวๆอ่ะวันนี้ห้ามพลาด พี่ๆเริ่มเลยนะคะ ต้นนี้หนุมานหักสวน
หน่อ
เป็นไม้แยกหน่อ หักสวนจะเป็นหนุมานด่างนะคะพี่ๆ
ก็นี่อันนี้มาแล้วก็ด่างเห็นไหม
ใช่ เป็นตัวหนุมานด่าง แต่ถามว่าความคงทนอะไรเหมือนกันกับหนุมานทั่วไปไหม เหมือนกัน
ใบใหม่ด่างสวย
ใช่เนี่ยดูใบใหม่ด่างสวยเลย นี่เห็นปะ ปึ้ง แล้วมันจะชมพูนะคะ ปนขาวแบบเนี้ย นี่คือด่างนะคะ หน่อนี้มีตำหนิที่ใบนิดหน่อย ขอคงเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะ แบบนี้เลย แต่ใบใหม่มาแล้วนะคะ รากติดดีแล้วก็แบ่งให้ น้องให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กำลังฟอร์มสวยค่ะ ไม้อยู่ในกระถางห้า นะคะ มีแบ่งได้กระถางเดียวนะ แต่ว่าอีกกระถางนึงใบมีตำหนิเยอะหน่อยมั้ง น่าจะพอได้อยู่
ลองเอาก่อนเอาก่อน
เออเอากระถางนี้ก่อนให้ร้อยห้าสิบค่ะ หนุมานหักสวนนะคะ ต่อกันเลยค่ะ พี่ๆค่ะ พระพิรุณท่านพักเบรกให้เราแล้วนะคะ เราก็ลุยต่อเลย <laughs> เล็บมังกรค่ะ พี่ๆด่างทุกใบไม่มีหลุดนะคะ ตัวนี้นะ ไม้กระถางห้าค่ะ จริงๆเล็บมังกรถ้าเต็มฟอร์มสวยกว่านี้นะคะ สวยจริงๆเนาะ
ไหนนี่ยังไม่สวยกัน
ไม่ไม่มันจะขึ้นลายด้วยไง
ก็ใช
ขึ้นลายใบด้วย
่
อันนี้ด่างทุกใบนะคะ หลอดใหม่มาก็ด่างเนี่ยไหมใบใหม่เนี่ย ด่างทุกใบไม่มีหลุดค่ะ เล็บมังกรกระถางห้าน้องขอร้อยห้าสิบพอ ความสูงรวมกระถางห้าอยู่ประมาณนี้ค่ะ
เล็บ เล็บมันตัดกับเขี้ยวนะ
ใช่ แต่เล็บสวยนะ
เล็บมันมันจะหายากกว่า
เล็บเล็บมังกรนะคะ ไม่ใช่เล็บน้องนะ <laughs> เอาไปร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ ด่างสวยนะคะ พี่ๆให้ดูสีชัดๆอีกทีหนึ่ง
แล้วนี่ขอบแดง
อืมขอบแดงขึ้นขอบมาสวยเลยนะคะ
มันขึ้นเลย
ด่างขาว ด่างแดง ด่างเหลืองในต้นเดียวกันนะ ต้นเนี้ยให้ดูดีๆนี่ อันนี้ออกขาวเห็นไหม แต่ว่าอันนี้ออกอมอมแดง แล้วก็หลอดใหม่มานี่เหลืองมาเลย
ไล่สี
ครบสามสีนะ ต้นนี้สวยนะคะ แล้วก็ด่างทุกใบด้วย
เล็บมังกรต้องสามสี
เออ เล็บมังกรให้ร้อยห้าสิบค่ะ สายใบยาวห้ามพลาด พี่ๆค่ะ อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า นี่ยังไม่สุดฟอร์มนะ นี่ยังไม่สุดฟอร์มนะคะ อยู่ที่ประมาณยี่สิบเซน
หืม นัดไม่ยังไงจะสามสิบตัวนั้นน่ะ
หรอ
อืม
อ่า น้องมองไม่ชัด
นัดหนึ่ง
ไม้บรรทัดมันเปื้อนขี้ทรายอ่ะ น้องก็เลยไม่อยากจับ เนี่ยแล้วดูกัดสีมาแล้วนะคะ เปลี่ยนโทนบ้างนะคะ เจอแดงๆไปเยอะแล้ว มาลองโทนสีชมพูกันบ้างนะคะพี่ๆใช่
แล้วบอกว่าตัวนี้จะไม่ผิดหวัง
ต้นนี้น้องคิดว่าไม่ผิดหวัง
ไม่ไม่ให้ดูแม่ด้วย ไม่ให้ดูแม่ด้วย
ใช่ ต้นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ใบหนาเหมือนเดิมค่ะ ใบหนามาก แล้วก็ก้านแข็งนะคะ ทรงเดิมเลยค่ะ ไม้ทรงนี้น้องพูดตลอดนะคะ ก้านดำนะคะ ไม้ก้านดำนี่ก้านแข็ง ไอ้ใบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน มันจะแข็งเออ
มันแข็งแรง
ไม้ก้านดำมันจะแข็งแรง แล้วใบก็จะหนา สังเกตดูจากการกัดสีนะคะ พี่ๆ มันจะเริ่มมาจากขอบนิดๆ มาจากขอบนิดๆนะคะ เนี่ย
สะโพกเขาจะออกตัวนี้
เอ่อสะโพกจะออก หางใบจะยาวเฟื้อยเลยนะคะ เนี่ย มันจะเริ่มมาทีละหน่อยหน่อย
ต้นนี้มันจะ มันเหมือนจะเป็นคู่ฝากคล้ายๆไม้มีชื่อ
อันนี้คือใบรองนะคะ นี่คือใบรองเห็นปะ
แต่สังเกตดีๆเห็นเห็นขอบไหม
อ่ะ ไม่เห็นนะป๊าก็ไม่โฟกัสนี่นะเอออันนี้เป็นสีชมพูนะคะ สีจริงคือออกชมพูบานเย็นเลยนะคะพี่ๆ ไม่ใช่แดง ส่วนนี้ใบใหม่ พอมันเป็นไม้กัดสีปุ๊บนะคะ มันจะเริ่ม
เฮ้ยมันก็ไม่แหกหรอก <laughs> มันไม่กลาง
ไม่แหกไม่แหกเพราะว่ามันยังไม่กลาง มันมันจะมันจะกัดสีเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ มันจะกัดมาเรื่อยๆ ถ้าสายใบยาวต้นนี้น้องบอกเลยว่าสวยนะคะ น้องอยู่ในกระถางหกค่ะ ความสูงรวมกระถางไม่ต้องพูดถึงค่ะเนี่ยเทียบกับขอบตู้น้องเห็นปะ ตู้หกสิบเซน
เออเจ็บหกสิบเซนแล้วค่ะ
ใช่
แค่แล้ว
ค่าส่งไม่ต้องพูดถึง
มีเขียนต้นใหญ่ไม่ต้องขายแน่
อ่ะ ต้นนี้น้องขอราคานะคะ พี่ๆน้องพูดพูดตรงๆเลยว่าขอราคานะคะ
แต่ลูกไม้ก็จริงแต่ไม่ธรรมดา
ใช่ลูกไม้ก็จริงแต่ต้นนี้คือดูแล้วนะคะ มันไม่ มันไม่ธรรมดาแน่นะคะ ถ้าเกิดได้กัดสีขึ้นมา น้องขอที่สองร้อยแปดสิบบาท คือถ้าพี่ๆไม่รับไม่เป็นไร น้องเก็บตั้งแม่ต่อ เพราะว่าต้นนี้มีแววว่ามันมันต้องสวยจริงๆแล้วเราเราผ่าทำจำนวนได้นะคะ มันไปต่อได้แน่นอน เราดูแววมันแล้วนะคะ เนี่ย แววมันความสวยมันมาแล้วนะคะ ขอที่สองร้อยแปดสิบบาทค่ะพี่ๆ มีแค่ต้นเดียวนะคะ ใครไวใครได้ แล้วใบหนามากจริงๆนะคะ ใบหนามากๆจริงๆค่ะ ไม่มีโกหกค่ะรุ่นนี้ พญาหงส์ค่ะ พญาหงส์กลับมาแล้ว พญาหงส์รุ่นหูเต็มใบ <laughs> นี่เห็นปะ รุ่นหูเต็มใบเฮ้ยหูเต็มใบจริง
ต้นนี้ พวกไม้มีหูมันจะสวยนะ
เออ พวกไม้มีหูมันสวยเนาะ
เวลามันเต็มฟอร์มมันสวยมากเลย
ใช่ พญาหงส์ต้นนี้อยู่ในกระถางห้าค่ะพี่ๆนะคะ เต็มฟอร์มหูมาเยอะกว่านี้อีกค่ะ หูอื้อค่ะ รุ่นหูอื้อ ความสูงรวมกระถางเกือบสามสิบเซนนี่ประมาณนี้นะคะ ต้นกระถางห้าน้องขอร้อยห้าสิบบาท แต่พญาหงส์นะพี่ๆเชื่อน้อง ถ้าได้เต็มฟอร์มขึ้นมา หูใต้ใบน่ะ เต็มแบบพรึบเลยนะคะ ไม่มีช่องว่างอ่ะ จริงๆนะคะ รอดูเต็มฟอร์มได้เลย เนี่ย ให้ไปร้อยห้าสิบบาทค่ะ พญาหงส์นะคะ บอกแล้วว่าคลิปเนี้ย <laughs> คลิปนี้ใบยาวเยอะบอกแล้ว นี่ นี่ยาวกว่า เหมือนจะยาวกว่าทุกต้นที่แบ่งปะ
ใช่
ยาวกว่าทุกต้นที่แบ่งนะคะพี่ๆ เนี่ย
คนละทรงกัน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ ใบหนาแล้วก็ก้านดำเหมือนเดิมนะคะ นี่ดู เนี่ย นี่ก็ยังไม่สุดฟอร์มเหมือนกัน ตอนนี้เป็นลูกไม้ใบยาว อ่า พี่ๆเรียกแบบนี้นะ เมื่อกี้อะลูกไม้ยาวชมพู ลูกไม้ ลูกไม้ เอาไม่ใช่ เอาใหม่ ต้น ต้น อ่ะ ให้ดู ต้นนี้ลูกไม้ ใบยาวสีชมพู
ขอบชมพู
อ่า
ขอบชมพู
ลูกไม้ใบยาวแดงนะคะ แล้วก็ดูใบใหม่ ให้ดูใบใหม่ นี่ ความแดงมาเห็นไหมแป๊ดมาเลยนะคะ แดงแป๊ดมาเลยนะคะใบมีตำหนินิดหน่อยค่ะขอคงเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะพี่ๆค่ะไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้ ความสูงรวมกระถางหกค่ะใกล้เคียงกับต้นเมื่อกี้เลยนะคะเกือบเกือบหกสิบเซน น้องตีให้ประมาณสักห้าสิบนะคะความสูงรวมกระถางหกนะนะคะให้ไปที่สองร้อยบาทค่ะ สายใบยาวห้ามพลาดค่ะแล้วสวยค่ะรุ่นนี้นะคะเพราะว่าพี่ๆได้ไป ชุดนี้สวยทุกต้นนะคะการันตีเลยนะคะลูกไม้ชุดนี้สวยทุกต้นต้นนี้ขอที่สองร้อยบาทพอลูกไม้แดงใบยาวค่ะ มาที่หยกมณีสักหน่อยหยกมณีเก็บตกเหลือต้นสุดท้ายแล้วนะคะที่แบ่งนะคะพี่ๆเป็นแยกหน่อนะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะสำหรับหยกมณีให้ไปร้อยห้าสิบบาทไม้อยู่ในกระถางหกอ่ะใบยาวเหมือนกันนะคะรุ่นวันนี้ใบยาวเยอะมาก ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นไม้แยกหน่อนะคะพี่ๆหยกมณีนะหยกมณีเป็นไม้ขาวค่ะแล้วก็จะพร่าเขียวแบบเนี้ยนะคะคนละตัวกับกวนอิมนะคนละตัวกันนะคะพี่ๆค่ะดูดีๆนะ
ก็รู้
เออถ้าคนถ้าคนมีกวนอิมอยู่ที่บ้านก็จะรู้เลยว่ามันไม่ใช่นะคะหยกมณีแยกหน่อร้อยห้าสิบค่ะ อ่ะ มาที่ต้นนี้นะคะต้นนี้น้องเรียกว่าลูกไม้แดงใบใบม้วนนะคะเนี่ยอันนี้มันมันกลางไม่เดี๋ยวก่อนนะนี่มันคือใบใหม่ใบใหม่อยู่ใบนี้นะคะพี่ๆอันนี้คือใบรองแล้วก็ใบรองที่ใบรองใบล่าสุดแล้วก็ใบรองใบรองมาล่าสุด <laughs> เรียกยังไง
หลายลองแล้วเกิน
<laughs> หลายรองเหลือเกินนะคะ
สรุปเนี่ยสับสนจริง
ใช่นี่คือล่าสุดเห็นปะนี่ก็ยังเนี่ยมันไม่กลางนะมันม้วนเฉยเลยน้องเรียกก็เลยเรียกใบม้วนนะคะแต่อันนี้กลางมาได้นี่ก็สุดแล้วแต่ก็ยังยังไม่ได้กลางแผ่สักทีเดียวนะคะเนี่ยเห็นปะแล้วกัดแดงแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันมีเอกลักษณ์อยู่ตรงเนี้ยตอนแรกก็เข้าใจว่าน้องมีหูใต้ใบ แต่เออก็ไม่มีแล้วน้องก็ไม่รู้ว่าจะกัดสีนี้ไปทั้งใบหรือเปล่า แต่มันออกแดงนะแดงสวยเลยเนี่ยดูสังเกตดูปลายใบเนี่ยเห็นปะแต่ปลายใบกัดเต็มใบว่ะเธอแปลก
ไหน
ต้นเนี่ยเนี่ย
เออ
ดูดิ
มันมันเป็นธรรมดาของไม้กัดสีไงเป็นอย่างนั้นเลย
เออปลายใบกัดเต็มใบมาเลยนะคะ
ไม่เป็นไร
เออลูกไม้แดงใบม้วนนะคะ เออตกลงว่าม้วนหรือห่อ
อืมนั่นแหละสิ
เออนั่นแหละเรียกเรียกเอาใบม้วนใบม้วนลูกไม้แดงใบม้วนความสูงรวมกระถางห้าสูงเกินสามสิบเซนแล้วค่ะน้องขอร้อยเจ็ดสิบบาท ตอนนี้ขอที่ร้อยเจ็ดสิบค่ะลูกไม้แดงใบม้วนนะคะสวยต้นนี้สวยค่ะพี่ๆใบน่ารักนะคะ มาแล้วค่ะลูกไม้ชมพูสะโพกอันนี้ถ้าเต็มฟอร์มน้องบอกก่อนว่าถ้าเต็มฟอร์มสวยมากเพราะว่าฉันเพราะเพราะฉะนั้นอย่ารออย่ารอ
เพราะที่คนที่เขาได้ไปน่าจะเห็น
ใช่คนที่ได้ไปก่อนเนี้ยประมาณสองต้นนะคะน่าจะเห็นกิตติศัพท์ของน้องแล้วนะคะว่าสวยขนาดไหนนะคะ
จะรู้ ว่าสวยขนาดไหน อืม
สะโพกอ้วนๆหางใบยาวๆนะคะพี่ๆใบมีตำหนิตามนี้นะคะที่น้องชี้ให้ดูนิดเดียวค่ะไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้แน่นอนนะคะอ่า
จะหาว่าเราคุย
ต้นนี้น้องอยู่ในกระถางห้าหรือหกนี่แหละไม่แน่ใจ ไอ้ห้าจุดห้ากับหกเนี่ยมันมันมันตัดไม่ขาดสักทีคือมันมองไม่ขาด ความสูงเกินสามสิบเซนแล้วค่ะพี่ๆต้นนี้ให้ราคาเบาๆเบาๆนะคะ แต่ถ้ากัดสีแล้วอยู่กับน้องแล้วกัดสีแล้วน้องมาแบ่งอีกรอบก็ไม่เบาแล้วนะ <laughs> ก็จะไม่เบาให้แล้วนะคะ <laughs> ให้ไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ชมพูสะโพกใครไม่ทันนะคะ รีบเลยแค่ต้นต้นนี้ยังกัดสีไม่เต็มฟอร์มเท่านั้นเองนะคะ ถ้าได้กัดขึ้นมานี่คือมีร้องนะ สวยจริงๆค่ะต้นนี้สะโพกอ้วนๆนะคะ แล้วก็หางใบยาวๆนะ เอาไปร้อยเจ็ดสิบพอค่ะ มีต้นเดียวนะนะ ตอนนี้มีแบ่งแค่ต้นเดียวนะคะ
ล่าสุดจริง
สวยมาก <laughs> เมื่อกี้นี้น้องเรียกว่าลูกไม้ชมพูสะโพกใช่ไหม ตอนนี้น้องขอเรียกว่าลูกไม้ชมพูใบอ้วน คือเพราะว่าถ้าเรียกสะโพกมันจะไปซ้ำกัน เห็นปะ
จะจะเรียกเรียกอะไรจะเรียกอ่ะ โถ
<laughs> อวบมากแม่น้องคือเป็นเออ
เดี๋ยวดูลายแล้วก่อน
ดูลายก่อนนะคะ เนี่ยดู
ไม้กับสีเป็นอะไรที่
ทึ่งมากจริงๆ
เนี่ยเห็นไหม
ใช่ เนี่ยพี่ๆดูดูใบล่างๆ
ใบข้างล่างไม่มีอะไร
มันดูไม่มีอะไรเลยนะ
แต่ต้องทนเลี้ยงถึงหกเจ็ดเดือนนะถึงได้ขนาดนี้นะ
ใช่ ดูไม่มีอะไรเลย แล้วดูเนี่ยมา อันนี้ดูเนี่ยดูทีละใบเลยนะ น้องให้ดูตั้งแต่ใบแรก ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ปึ้งมาใบที่ห้าเป็นไง
ใจเย็นต้องใจเย็นใจเย็น่
ใช ทุกอย่างเลยค่ะ บอนกัดสีทุกต้นเลย ให้ใจเย็นนิดนึง ถ้าได้กัดสีมาคือสวยทุกต้น อ่า ตามนี้ตามนี้ค่ะพี่ๆที่ส่องอยู่นะคะ ขอคนเข้าใจธรรมชาติรับใหม่ได้ หลอดใหม่มาแล้วไม่ต้องมีปัญหานะคะ เออ หลอดใหม่มาแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาต่อการเจริญเติบโตของไม้นะคะ แล้วก็กัดสีมาเต็มใบด้วยหลอดใหม่นะ อ่ะ โอ้ พูดไม่ถูกเลยอะสวยมาก ทรงใบอะกะหนุมานปราบไตรจักรเลยอะ
ใช่แต่ใบเขาแข็งหนาคนละทรง
อวบอะ ใช่ ตอนนี้ไม่ทาบนะ เพราะว่านี่ให้ดูฝั่งนี้ สูง สูงเท่าขอบตู้ หกสิบเซน กระถางหก กระถางห้าจุดห้านี่แหละช่างมัน
นะกระถางหกกระถางหก
อ่า เอาแนะนำถ้าได้ไปให้ลงกระถางสิบไปเลยนะคะ เพื่อไม้มันจะได้โตได้เต็มวัยนะคะพี่ๆ เพราะว่านี่มันเกินไซส์ไปแล้ว ต้นนี้ขอร้อยแปดสิบไม่พูดเยอะให้ราคาเบาๆนะคะ ลูกไม้ชมพูใบอ้วนขอร้อยแปดสิบบาทพอใครไวใครได้ค่ะ ย้ำอีกรอบหนึ่ง นะคะนี่ เก้าทับค่ะ โอ้โหแดงสวยมาก อ่ะเก้าทับแดงเก้าทับเหลืองนะคะ แดง อ่ะ ตรงนี้ก็เหลืองหน่อยนึง <laughs> ให้ราคาเบาๆกระถางหกค่ะเก้าทับ ความสูงรวมกระถางสูงสามสิบเซนค่ะพี่ๆด่างโตนะคะ ทรงนี้ด่างโตนะ เพราะว่าติดเขียวทุกใบเลยนะคะ นี่พี่ๆได้ครบสีนะ นะคะเก้าทับด่างแดงด่างเหลืองได้ครบสีในต้นเดียวเลยให้ไปร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ ไม้ไก่กันบ้างค่ะ สามีบอกว่าไม่เข้าใจศิลปะของบอนสีเหรอ นี่ไง อ่ะ
มีสีต้องกี่สีกี่สีเนี่ย
เออน้องมีมีมีชมพู มีขาว มีแดงค่ะ นี่ เห็นไหม แต่จริงๆเราว่ามันน่าจะกัดไปถึงเต็มใบหรือเปล่า
ไม่เต็ม
เนี่ย ดูเห็นปะ
ชุดนี้เขามีตรงกลางเขาเป็นแอ่งขอบขอบเขาจะมีขอบเว้นหน่อย
นี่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 ใบล่าสุด
ใช่เขาจะเว้นขอบหน่อย
นี่ใบล่าสุดเห็นปะเว้นขอบขาว
ได้ไหม เออ
ลูกไม้ไก่นะคะ พี่ๆ ลูกไม้ไก่น่าจะมีต้นเดียวแหละ ความสูงรวมกระถางหกค่ะ สูงอยู่ประมาณนี้นะคะ นะคะ
ไม่ไม่สวย
อืม สวยสวย สวยมาก นี่ เนี่ยน้องบอกเลยว่าถ้าไก่ใบมันจะห่อห่ออย่างเงี้ยนะคะ ลูกไม้ไก่มันจะห่อห่ออย่างนี้แหละ เนี่ยดูตั้งแต่ใบล่างก็ได้นะคะ เห็นปะ นะ ให้ไปร้อย อ่ะ ให้ร้อยห้าสิบพอนะคะ ไม้กระถางหก แต่สวยมาก น่ารักนะคะ ลูกไม้ไก่ร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้เป็นบอนแผลงนะคะ พี่ๆอ่าผ่าแผงมาจากบางใหญ่ได้ป้ายเขียวนะคะ
บางใหญ่บางใหญ่
ตัวนี้เป็นแบบ เป็นบางใหญ่ป้ายเขียว แล้วต้นนี้ป้ายทุกใบค่ะ มันเป็นไม้แยกหน่อนะคะพี่ๆนะคะ ฟื้นตัวดีแล้วก็เอามาแบ่งนะ นี่เห็นปะ ป้ายเขียวนะคะ ป้ายทุกใบไม่มีหลุด จักอันนี้ก็คือป้ายเด้อ
เนี่ยหน้าหน้าเดิมเขา
เออ อันนี้คือหน้าเดิมของบางใหญ่อันนี้คือปกติ
แต่ว่านี่ยังไม่เต็มฟอร์มนะ
แต่มันจะแดงกว่านี้นะ
ถ้าเต็มฟอร์ม อ่าเต็มฟอร์มจะแดงกว่านี้
เออ แต่อันนี้คือผ่าแผงออกมาแล้วมันได้ป้ายเขียวนะคะพี่ๆนะ บางใหญ่ป้ายเขียว ต้นโตแล้วค่ะ สูงเกินสามสิบเซนนะคะ น้องให้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท เนี่ยดูขนาดใบเทียบกับฝ่ามือก็ได้ ให้ไปร้อยเจ็ดสิบค่ะ บางใหญ่ป้ายเขียวจะมีแบ่งให้หนึ่งกระถางนะคะ
ตัดใจแบ่ง
วันนี้เล่นแรง วันนี้เล่นของแรง
เพราะว่า เดี๋ยวจะขนต้นแม่มาขายแฮะ
เอ๊ะ ทำไม ทำไมขนต้นแม่มาเยอะจัง เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น <laughs> ไม่มีอะไรค่ะ เปลี่ยน อ่า มอเตอร์พัดลมรถนะคะ เปลี่ยนแบตรถ ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
ตังจ้ะ ตรงนี้ร้อนตังจ้า
<laughs> ก็ไม่มีอะไรจริงๆค่ะพี่แค่เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมรถไป เปลี่ยนมอ เอ่อ เปลี่ยนแบตเตอรี่รถไป ไม่มีอะไรจริงๆ <laughs> เลยต้องขนต้นแม่มานะคะ พระรักษากระถางแปดเลยค่ะต้นนี้ อ่า จริงๆอ่ะไปเทียบความสูงจากตัว ตัวรวมกระถางไม่ได้นะคะ เพราะว่าพระรักษาเนี่ยมันเป็นไม้ทรงคอมแพคเนาะ พี่ๆได้ไปก็น่าจะรู้นะคะ อ่า เนี่ยค่ะ สูงจากกระถางไม่เยอะนะคะ แต่ต้นใหญ่มาก น้องอยู่ในกระถางแปด ฟอร์มสวยค่ะ ใบ ใบเบี้ยยังไม่มีหลุดเลยนะเนี่ย ให้ดูนะคะ สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบอ่ะ เออ เก้าใบนะคะ พระรักษาเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะ พี่ๆนี่ดูใบใหม่มาจึ้งเลยเห็นไหม อาจจะแค่ไม่โดนแดดแหละ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ ฝนตกถี่ๆเลย ไม่ตกก็อึมครึมนะ ตอนนี้สุพรรณพายุเข้านะคะ พี่ป้านะอาที่หว่านเข้าไปแล้วนะ แล้วฝนตกซ้ำนี่คือร้องไห้นะคะ ทำอะไรไม่ได้เนาะ เสียค่า ค่า ค่าข้าวปลูกไปฟรีๆอะ พูดถึงอะเนาะ เพราะมันจมน้ำหมด <laughs> แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรอหยุดฝนหยุดแล้วก็หว่านใหม่นะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะ มันคาดเดาไม่ได้กับสภาพอากาศ ถ้าหว่านไปแล้วเออฝนทิ้งช่วงให้สักสองสามวันก็โอเค ก็รอดไปนะแต่อันนี้คือบางคนแบบเพิ่งหว่านเสร็จแล้วฝนตกซ้ำมาคือจบเหเลยนะกลับมาเรื่องของเรา <laughs> พระรักษา
เอาเร็วแล้วเอาเร็วแล้ว
ไซส์แม่พันธุ์กระถางแปดกระถางแปดหรือสิบเอาดีๆ
ไหน เอาไหนต้นไหน
เดี๋ยวก็เป็นป่าไตจักอีก
สิบแล้วค่ะ
สิบด้วยเหอะเออ กระถางสิบนิ้วด้วยอ่ะพี่ๆ
ตัวนี้เราขึ้นสิบไว้ กะไว้แบบ เอาฟอร์มอ่ะ
ป่าไตจากวันนั้นก็บอกลูกค้าไปแปดพอแพ็คส่งเข้าจริงๆล่อไปกระถางสิบอ่ะค่าส่งใจหายแวบเลยลูกค้าค่ะ อ่ะกระถางสิบนิ้วค่ะพารักษาขอที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทคือมันเป็นไซส์แม่พันธุ์นะถ้าเทียบกันกับต้นกระถางหกอ่ะมันคนละไซส์กันเลยนะพี่ๆเนี่ยน้องให้ดูนะคะ
ที่เคยขาย คนละไซส์คนละไซส์
เนี่ยใบใหม่มาจึ้งมากนะคะ ไปไล่แดดเอาดีๆสวยเลยต้นนี้เป็นแม่พันธุ์ที่สวยได้เลยนะคะน้องให้ไปสองร้อยเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทพอค่ะ
พูดเอง
ที่ลูกไม้ต้นนี้ค่ะ อ่าคลิปที่แล้วแตกแตนมากนะคะพี่ๆนะคะลูกไม้กระดูกขอบดำ อ่าเดี๋ยวน้องให้ดูเอกลักษณ์เขาเห็นปะ ขอบใบเขาจะขึ้นดำเลยนะคะ ขึ้นดำแบบดำเหมือนเวลาเราวาดรูปแล้วก็เราใช้ปากกาดำตัดขอบที่รูปอะค่ะพี่ๆเนี่ยเห็นปะ แล้วก็กระดูกสีเข้มมากกระดูกชัดมากนะคะต้นนี้เป็นบอนแข้งค่ะพี่ๆเห็นปะต้นนี้เป็นบอนแข้ง ฉันแปลกใจกับอีสามใบที่โคนต้นมากเลยเธอมันเป็นหน่อเหรอ
ใช่ แต่ปกติมันไม่ค่อยออกหน่อง่ายๆเราก็เลยไม่ชัวร์ว่าเราใบเบี้ยมันไม่ทิ้งว่ามันหน่อแต่เหมือนจะเป็นหน่อ
อ๋อจะไม่ใช่เธอใบเบี้ยอะไรจะมาชิดทรงพระชิดขนาดนั้นสามใบจ้องจ้องอยู่เงี้ย
หน่อ
เออคิดว่าเป็นหน่อแหละแต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันจะรอดไม่รอดนะแต่คนแพ็คเขาก็ประคับประคองให้อยู่แล้วนะคะ
แต่ ไหน อ๋อไม่ต้องกลัว
อืม
ยังไงอยู่ครบ
ลูกไม้แข้งกระดูกนะคะพี่ๆอันนี้เดี๋ยวน้องแจ้งก่อนเนี่ยต่อให้แข้งหลุดไปก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ
ไหนอันนี้เหรอต้นนี้พอมันเต็มฟอร์มจะแข้งจะหายจ้ะ
ใช่แข้งมันจะเริ่มหายไปเห็นปะ
ใช่
สวยจริง
แต่ว่ามันจะกลายเป็นว่าได้ขอบมาแทน
ๆใช่
ต้นเนี้ยมันจะได้ขอบขึ้นมาแทนแล้วสีก็จะเข้ม
เออ กระถางหกค่ะความสูงรวมกระถางแป๊บนึง อยู่สามสิบเซนค่ะความสูงรวมกระถางสามสิบเซนน้องให้ไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทให้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบพอลูกไม้กระดูกดำนะคะ ลูกไม้กระดูกดำนะคะมีที่น้องที่เดียวนะคะเพราะมันเป็นลูกไม้เมล็ดแล้วก็น้องเอามาทำต่อนะ ซับพนมค่ะนี่อ่าอันนี้คือต้นที่น้องจะแบ่งแล้วพี่ๆดูต้นเต็มฟอร์ม อันนี้ก็อ้วนซะห่างจึ้งหนึ่ง
ไหน นี่แหละใบเขาต้องเป็นแบบนี้
อ่าซับพนมเป็นแบบนี้จริ่งๆค่ะพี่ๆเห็นปะ
ใช
กระดูกดำนะคะ
นี่แหละไม่โดนแดดนะ
นะคะสะโพกอ้วนๆเออใช่อันนี้ไม่ค่อยโดนแดด
ต้นนี้ไม่โดนแดดนะเนี่ย มันอยู่ในมุมที่ไม่โดนแดดนะ
ใช่และเนี่ยก็จะมีหางมาน้อยหนึ่งนะคะ อ้วนจุ้งแล้วก็มีหางมาหน่อยหนึ่งน่ารัก <laughs> ซับพนมค่ะนะคะอ่าอันนั้นคือให้ดูเต็มฟอร์มนะ แต่น้องแบ่งต้นนี้เนี่ยต้นนี้ก็สะโพกออกแล้วนะคะใช่สะโพกมาแล้วแล้วก็ใบใหม่ดูสีดุดันมากนะคะ
มาแล้วไหนๆเห็นไหมตรงปกนะตรงปก ไม่ตรง
ดุดันด้วยสวยด้วยเออไม่ใช่ดุดันด้วยหวานด้วย กระถางห้าค่ะ ความสูงลงกระถางอยู่ประมาณสามสิบเซนนะคะ มีแบ่งให้หนึ่งกระถางหนึ่งหรือสองนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ให้ไปต้นนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ซับพนมให้หนึ่งร้อยห้าสิบกระถางห้านะพี่ๆ ท้ายที่หนุมานกอนี้ อันนี้เป็นอมพระพา ที่มันไม่ได้ด่างนะ อันนี้มันกัดยังไม่กัดสีนะ อันนี้มันยังไม่กัดสีซื่อๆเด้อ นะ อันนี้เป็นตัวอมพระพานะคะ ใบมีตำหนิตามนี้มันอยู่นอกตู้ค่ะพี่ๆ อยู่นอกตู้ทุกมือทุกเว้นนะคะ ใบมีตำหนิตามภาพนะคะ ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้ นี่เห็นปะ กระถางนี้มีห้าต้นในกระถางค่ะ นี่ให้ดู นี่หนึ่ง เอ้ยนี่มันหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกี่ต้นแน่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มั้ง ประมาณห้าต้นมั้งพี่ๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันต้นแยกออกมานะ มันมีใบเดียวก็จริงเนี่ย มันเป็นหน่อ ไม่แน่
ไม้มันยุบแล้วมันแตกขึ้นมาใหม่เราทำกองกอไว้
เออเผลอเผลอ เผลอเผลอหัวน่าจะเต็มกระถางเลยอะดูดิ เพราะหน่อมันออกมาไกลโคนต้นมากเลย เนี่ย เผลอๆก็ห้าหกต้นน่ะ อ่ะ ไป up size ลงแปดเลยนะคะ กอนี้ ห้าถึงหกต้นน้องให้ไป สองร้อยบาท หนุมานอมพระพลานะคะ ส่วนต้นนี้เป็นหนุมานหักส่วนให้ดูตัวอย่างตอนโตเฉยๆ เห็นไหมว่าน้องบอกแล้วว่ามันคือหนุมาน แต่ตัวนี้มันจะด่าง ดูจากขอบใบก็ได้ เนี่ยเห็นปะ มันจะด่าง อันนี้คือส่วนที่ไม่ด่าง และนี่คือด่าง แล้วเนี่ยก็เป็นพื้นที่ไม่ด่างนะ มันจะกัดสีไม่เหมือนกัน เห็นปะ คนละแบบกันนะ อ่า ชื่นชอบต้นไหนก็จดชื่อแล้วโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ แต่ถ้า add ไลน์ไม่เป็นก็จดชื่อบอนสีที่ต้องการสั่งซื้อแล้วโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์เดียวกันนะคะ โอนเงินไม่เป็นก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะ น้องส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้ ค่าส่งเหมาจ่ายแค่หกสิบเท่านั้น ปลายทางไม่ได้คิดเพิ่มนะคะ พี่จ่ายแค่หกสิบเท่ากันนะนะคะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีทุกๆท่านนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ